สวัสดีครับ วันนี้บริษัทเทคโนโลยี Test System มีสินค้ามานำเสนอที่น่าสนใจอีกหนึ่งรายการนะครับ สินค้าตัวนี้เป็น Safety Performance Comprehensive Tester ยี่ห้อ a n u n AN9634B นะครับ สินค้ามีฟังก์ชันในการใช้งานทดสอบหลักๆนะครับ มีอยู่ 6 ฟังก์ชันนะครับ ตัวแรกเป็น ACW AC Withstanding ตัวที่ 2 เป็น DCW DC Withstanding ตัวที่ 3 เป็น IR Insulation Resistance นะครับ ทดสอบค่าความทานความเป็นฉนวน ตัวที่ 4 เป็น Ground Bond นะครับ ทดสอบความต่อเนื่องถึงกันของระบบ ground ใน product ของลูกค้านะครับ ฟังก์ชันที่ 5 เป็น OSC เป็น Open Short นะครับ ฟังก์ชันที่ 6 เป็นฟังก์ชัน Wait คือรอเวลาในการที่จะทำทดสอบฟังก์ชันต่อไปนะครับ เริ่มต้นการใช้งานนะครับ เป็นกลุ่มฟังก์ชันทางด้านขวานอกจากล่างสุดจะเป็น on off ที่เราสังเกตเห็นนะครับผมด้านบนจะเป็นปุ่ม test ปุ่มทดสอบการทำงานนะครับ ปุ่มที่ 2 จะเป็นปุ่มเซตก็คือตั้งค่าฟังก์ชันในการทดสอบนะครับ ปุ่มที่ 3 จะเป็นปุ่มไฟล์นะครับบันทึกค่าการทดสอบต่างๆนะครับ ปุ่มที่ 4 จะเป็นปุ่ม System ก็คือตั้งค่าระบบในการทำงานของเครื่องนะครับผม เริ่มต้นจากเราเซตค่าต่างๆ ที่ได้กล่าวมา 6 ฟังก์ชันนะครับ มันจะเข้าหน้าเซตนะครับ ก็สามารถที่จะตั้งค่าได้เลยทางด้านขวาทางด้านซ้ายมือนะครับผม ฟังก์ชันแรกเป็น AC Withstanding นะครับ ทดสอบการจ่ายแรงดันในชั่วขณะหนึ่งว่าสินค้าหรืออุปกรณ์ของลูกค้าสามารถทนแรงดันสูงในชั่วขณะได้ไม่เกินกระแสกี่มิลลิแอมป์นะครับ ในตัวฟังก์ชันต่างๆ สามารถที่จะตั้งค่าได้นะครับ อย่างเช่นนะครับผมนี่นะฮะ voltage สามารถตั้งค่าได้ตั้งแต่ 100 ถึง 5,000 โวลต์นะครับ กระแสสูงสุดสามารถที่จะตั้งค่าได้นะครับ limit กระแสสูงสุดนะครับ สามารถที่จะตั้งค่าได้ตั้งแต่ 0 ถึง 20 มิลลิแอมป์นะครับ limit กระแสต่ำสุดนะครับ กระแสทางด้านต่ำสามารถตั้งค่าได้ตั้งแต่ 0 ถึง 9.99 มิลลิแอมป์นะครับ เวลาในการทดสอบสามารถตั้งค่าได้นะครับผม ตั้งแต่ 0.5 ถึง 999.9 วินาทีนะครับ อันนี้เซตให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ต่อไปค่า ramp time แรงดันตั้งแต่ 0 ถึง 1,500 สามารถตั้งค่าได้ตั้งแต่มี slope ตั้งแต่ 0 ถึง 1,500 นะครับผม สามารถจะตั้งค่าได้ตั้งแต่ 0.1 ถึง 999.9 นะครับ ค่า fall time ตั้งแต่แรงดัน 1,500 ถึง 0 เวลาเราทดสอบเสร็จ แล้วก็ลงมาที่ 0 สามารถตั้งค่าได้ตั้งแต่ 0.1 ถึง 999.9 นะครับ อันนี้เป็นความถี่ในการใช้งาน 50 กับ 60 เฮิรตซ์นะครับผมเป็นมาตรฐานนะครับ การต่อสายไปใช้งานด้านหลังนะครับ มีสาย High Voltage 1 เส้นนะครับ มีสาย ground ball test อีก 4 เส้นนะครับ มีตัวสีแดง มีอยู่ 2 ขนาด มีตัวสีดำมี 2 ขนาดนะครับ มีตัวดำแดงตัวเล็กจะเป็น sense voltage test ground ball นะครับ มีเส้นใหญ่ดำแดง เส้นใหญ่จะเป็นสาย current test ground ball นะครับ ซึ่งทั้ง 4 เส้นนี้ต้องใช้ด้วยกันในการ test ฟังก์ชัน ground ball นะครับ ตัวอย่างการต่อสาย test ทดสอบ สาย High Voltage จะเข้าที่ LN ของ Production ในการทดสอบนะครับ สาย ground นะครับ ทั้งสองเส้น อีกเส้นหนึ่งเข้าที่ตัว ground ของระบบนะครับ อีกเส้นสีดำนะครับ เข้าที่ ground ของโครงสร้างของตัวทดสอบนะครับ ตั้งค่าฟังก์ชันในการทดสอบแล้ว ในตัวอย่างมี3ฟังก์ชันนะครับ ACW IR และ ground ball นะครับ จะเห็นได้ว่าจะเป็นการทดสอบไล่ตั้งแต่เราตั้งค่า 1 2 3 ตามสีเขียวด้านบนนะครับ สุดท้ายผลในการทดสอบก็จะออกมาเป็นค่าของ ACW เป็น limit กระแสนะครับ อันที่ 2 เป็นค่าของ Inductance Resistance เป็น limit ของความต้านทาน อันที่ 3 เป็น ground ball test เป็นค่าความต้านทานที่อยู่ใน limit ที่เราตั้งค่าไว้นะครับ ท่านที่สนใจ Production ของ ANUN AN9634 Comprehensive Safety Tester ตัวนี้สามารถติดต่อได้ที่บริษัท Techno Test System นะครับ